สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สิเฮ็ดเมนูแกงจืดไก่ใส่เห็ดรวมจ้า แล้วก็ผักนะคะ มีผักตำลึงนำพี่น้องมื้อนี้ไปตลาดได้เห็ดรวม ต่างๆใส่น้ำลงไปจักหน่อยจ้า อาหารลดน้ำหนักจ้า ลดน้ำหนักคุณชายแดนพี่น้อง นี่ละกินแต่แกงจืด นะตอนเที่ยงแกงจืด เดี๋ยวปิดฝาไว้ ให้น้ำมันร้อนก่อนพี่น้อง น้ำร้อนเดี๋ยวเราก็ใส่กระเทียมหอมแดงลงไปก่อนจ้ะแล้วก็เห็ดหอมนะ จะเราก็ใส่กระเทียมลงไปจ้ะ กระเทียมแล้วก็หอมแดง กระเทียมนี่ตำก่อนแล้วจ้ะหอมแดงก็หั่นหน่อยๆน้ำมันระเหยมันออกพี่น้องใส่หอมๆแล้วก็เห็ดหอมลงไปก่อน เนี่ยหอมๆใส่ลงไปก่อนจ้ะ ปิดฝาไปเนี่ย ปิดฝาก่อนนะคะ จ้ะพี่น้องหม้อเดือดแล้วไปเนี่ย หม้อฉันเดือดแล้วค่ะ ใส่กระเทียมหอมแดง แล้วก็เห็ดหอมจ้ะหม้อเขาเดือดแล้วก็ใส่ผักลงไปเลยไป ใส่ผักต่างๆลงไป ขึ้นฉ่ายก็ใส่ลงไปพร้อมกันเลย นี่ขึ้นฉ่ายแล้วก็ ผักตำลึง กะเพรา เห็ดรวมต่างๆจ้ะสารพัดเห็ดใส่ลงไปจ้ะพวกนี้ กินแล้วไม่อ้วนนะคะกินลงไปเลยจ้ะ ผักกับเห็ด ใส่ลงไปละลายพี่น้อง ว่ามีข้าวเด้อมื้อนี้จะให้กินแต่ผักมื้อนี้ผักกับเห็ด แต่ว่ายังว่ามีอันนี้อยู่ นั่นก็ได้โปรตีนอยู่พี่น้องนี่ไก่ใส่ไก่ลงไปนะคะเพราะว่าไก่เขาก็มีโปรตีนมื้อเช้านี้ให้กินไข่ละ คุณชายแดนสิลดน้ำหนัก ตอนเที่ยงกับแกงจืดไก่ใส่เห็ด รวมกับผักต่างๆจ้ะ เดี๋ยวมันก็ยุบลงสองหลายซื้อ ผักกับเห็ดพี่น้องมันสุกแล้วมันยุบลง ปิดฝาไว้ ให้หม้อเดือดๆแบบนี้ใส่ไก่ลงไป มาปรุงกันจ้ะแบบนี้ ปรุงก่อนนะคะ ใส่เกลือลงไปจักหน่อย ต้องการไอโอดีนเด้อพี่น้องใส่เกลือลงไป หน่อยนึง ซีอิ๊วขาว พริกไทย ซอสหอย อย่างละนิดละหน่อยนะจ๊ะ ขาดบ่ได้คือรสดี ใส่รสดีลงไป ใส่รสดีนะคะ แล้วก็ผงมิ้น ผงใบมิ้นลงไปนำ ผงขมิ้นพี่น้อง ใส่ผงขมิ้น แล้วก็ผงปาปริก้านะคะ หน่อยหนึ่งค่ะ สมุนไพรต่างๆ ใส่ลงไปนำ ซิมก่อนให้มันเดือดๆ แล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลย ผงขมิ้นลงไปจักหน่อยพี่น้อง มันได้นัวอยู่ รสดี เนี่ยจ้า เครื่องปรุงไปก็สิเน้นไอ้สมุนไพร ปิดฝาให้หม้อมันเดือดๆ แล้วก็ใส่ไก่ลงไป เดือดอย่างแฮงนะพี่น้อง ใส่ไก่ลงไปเลยจ้ะ ไก่ที่เราเตรียมไว้จ้ะ ก็จะบ่ใส่เบิดนี่ดอกพี่น้อง มันจะกินบ่เบิด ทัพพีแรก น้ำเดือดๆ ใส่ลงไปเลยจ้า อีกจักหน่อย จักครึ่งทัพพี อาหารลดน้ำหนัก ชายแดนพี่น้อง สิบ่เน้น แต่ให้กินโปรตีนอยู่ แต่บ่เน้นใส่ไก่หลาย เน้นผัก ผักกับเห็ด โอเคจ้ะ พอละ ใบครึ่งหนึ่ง ยังแง้มฝาพี่น้อง ต้มไปอีกจัก 15 นาทีให้ไก่มันสุก เราจะจามชิวๆ ไอ้พริกไทย แกงจืดไก่ใส่เห็ดรวมแล้วก็ผักรวมพี่น้อง แซ่บๆ มาเด้อจ้าเด้อ เอาสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งดูๆ เด้อจ้า ฝากกดไลค์ ฝากติดตาม ฝากกดแชร์ ฝากกดซับเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า แกงจืดไก่ใส่เห็ดรวมแล้วก็ผักต่างๆ พี่น้อง แซ่บๆ